แชปเป้ชิดาน
ต่อไปเราไปบล็อก2กัน
เย่
น้องปางน้องปางอยากได้ตัวอะไร
อันตราย
น้องปางและพี่เปิ้ลอยากได้ตัวอะไรครับ
เสือ
มาเดี๋ยวเลือกตัวกันก่อนเลย อย่าแย่งกัน
อย่าแย่งกันอ่ะเลือก เลือก
เอาก่อน
คนละสี่ โอเค
ใครคนแรกครับ
ตอนนี้
อันนี้น้องปางอยากได้กระต่าย
บริษัทใต้เสือ เสือจริงๆ
น้องปางรุ้น น้องหมาคอกี้ตากิ้ง
ได้หมา หมาคอกี้
ในการ์ดจะเป็นตากิ้ง ชูการ์ดให้พ่อดูก่อนลูก
เนี่ย
น้องหมาคอกี้
หมาโคกิ
เมื่อวานไปเอา
น
หมาคอกี้ลูกคอกี้
คอกี้
เมื่อกี้ยังไม่ได้นะเมื่อวานไม่ได้สีเมื่อบอกว่าจะได้อันเนี้ย
เดี๋ยวเรามาลุ้นตามาเช็คตา ว่าจะได้ตาแบบไหน น้องปางหยิบเลย
วัน
หมาตากิ้ง
กิน ปลากินด้วย
น่ารักมากเลย
ไหนพ่อขอดูหน่อยค่ะ
ว่าเศร้าเสือ ว่าหมา
หมา
ไหนชูให้พ่อดูหน่อยค่ะ
ไหนดม
ชูพ่อดูหน่อย
เหมือนองุ่นอ่ะ
โอ้
มัน ก็มันเหมือนองุ่นเลยนะหอมอ่ะ หอมเหมือนองุ่นเลยอ่ะ
มีกลิ่นหอมด้วย
มาของพี่เปอร์
ตัวต่อไปตัวแรกเนาะตัวแรกของพี่เปอร์นะครับ
เสือ
พี่เปอร์อยากได้ตัวอะไรครับตัวแรก
เสือ เสือ
เออ
น้องแม
<laughs> น้องแมวลูก
ว
เอาไป
ไหนดูน้องแมวสิ
มันยังไม่เป็นไร
อ่ะน้องของพี่เปอร์ได้น้องแมว
น้องแมว มาเช็คตาเช็คตัวกัน ในการ์ดเป็นอะไรลูกในการ์ดเป็นตากิ้ง ดูในซองเป็นตาอะไร
ตาจิ้ม
ตากิ้งเหรอเอาออกมา
มาพ่อขอดูหน่อยสิ
โอ้ยแก้มน่ารักอะแก้มเป็นรูปสตรอเบอรี่ด้วยลูกแก้มน่ารักมาก
ตัวแรกของพี่เปอร์ได้เป็นน้องแมวตากิ้ง 360 องศา ตัวต่อไปของตัวที่สองของน้องปลางมา
ตัวที่สองของน้องปาง แม่แกะเลยนะ ดูสิอุ้ยการ์ดสีชมพู
อุ้ย
โคอาล่าตากลิ้งด้วยนะเอ้ยตาร้องไห้สินะ
ไหนไหนดูดิดูดิตาอะไร
ดูที่พ่อ ของน้องปางได้โคอาล่าตาร้องไห้ตัวที่สองเดี๋ยวไปแกะเกาะซองกัน
โหยกระต่ายยังไม่ออกเลย
เดี๋ยวเรามาเช็คตัวเช็คตา
ร้องไห้ ร้องไห้
ค่อยๆดู
ร้องไห้ ตาร้องไห้
ไหนไหน
ผู้ร้องไห้
อุ้ยน่ารัก
ไหนของน้องปางได้ตาร้องไห้ชูให้พ่อดูหน่อย
ตา
ของเบอร์
ค่ะ
ร้องไห้น่ารักอ่ะ
น่ารักไหม
ตัวที่สองของน้องปางได้โคอาล่าตาร้องไห้
น่ารักมากเลย
มาตัวที่สองของพี่เปอร์
ตัวที่สองของพี่ชอปเปอร์ มา
ตัวที่สองของพี่ชอปเปอร์จะได้อะไรมาไปลุ้นกัน
แม่ไม่มองแม่ไม่มองแม่ไม่มองแม่
หุย secret
แม่อุตส่าห์ไม่มอง
ไหนไหน
ว้าว
ตัวที่สองของพี่เปอร์ได้มังกรตากลิ้งด้วยในรูปอ่ะ
Secret
secret
Secret แตกอีกแล้ว
มังกรแดง ม
มาเช็คตากัน
โก
า
ดโกด
โอ้มังกรแดงตาโก
คุณตา
คุณทุนเชษ
Secret ออกอีกแล้ว น้องปาง
ตัวที่สามของน้องปางมาเร็วๆ
จะได้กระตุยไหมจะได้กระต่ายไหมกระต่ายดำได้ได้
ใช่
น้องปังลุ้นเลย
คาปิบาร่า คาปิบาร่าครับ
เขาปิดบาร่าน่ารัก
มาไหนดูชูการ์ดให้ป๊าป๊าดูหน่อย
ชูการ์ดหน่อย
ก็เปลี่ยนไปก็ได้
นี
น้องปางตัวที่สามได้คาปิบาร่าตากลิ้งในการ์ดเป็นตากลิ้งเดี๋ยวไปแกะซองกันว่าเป็นตัวอะไรตาอะไร
่ เดี๋ยวเรามาเช็คตากัน เออดึงเลยลูก
โอ้ตาโกรธ
อุ้ย บล็อกเนี้ยตาโกด
คาปิบาร่าตาโกรธ
ถ้ากลัว
ชูให้ป๊าป๊าดูหน่อยค่ะ
ชูก่อน
ตัวที่สามของน้องปางได้คาปิบาร่าตาโกรธ
น่ารักมากเลย
มาตัวที่สามของพี่เปอร์
มาพี่เปิ้ลหยิบมา โอเค
มาดูกันว่าจะได้ตัวอะไร
จะได้ตัวอะไรนะ แม่งับอันนี้ให้
กระต่าย
ตา ยพี่เปิ้ลได้กระต่าย
จับกระต่ายนะพ่อขอดูการ์ดหน่อย
ในการ์ดเป็นตากิ้ง
กระต่ายตากลิ้งเดี๋ยวแกะซองกัน
หยิบเลย
กิน
ปลากลิ้งเหรอ
กระต่ายตากลิ้ง
โชว์หน่อย
ตัวที่สามของพี่เปอร์ได้กระต่ายตากลิ้ง
เร็วมาก เป็นแบบกระต่าย
โอเค
ตาโต
แล้ว ฟันออกอีกแล้ว
มาตัวที่สี่ตัวสุดท้ายของบล็อกนี้ของน้องปาง
น้องปาง
ขาดอะไรนะ
ปางอยากได้อะไรลูก
อาคม
เอากบโอเคกบ
ได้กบจริงด้วย
ได้กบ
กบตาโกบเนี่ยไหนพ่อขอดูสิ
ดูดิดูดิ
ขอดูการ์ดหน่อย ตัวที่สี่ของน้องปางได้กบตาโกบในการ์ดนะเดี๋ยวไปแกะซองกัน
แกะเชฟปางก่อน ได้ตาเลย พี่ปางดี
ปึ๊บ ปึ้งตากลิ้ง ไหนช่วยป๊าป๊าดูหน่อยดูพ่อดูหน่อยครับ
นี่แบวมาก
ตัวที่สี่ของน้องปางได้กบตากลิ้ง 360โอเค
บล็อก
ไปตัวที่สี่ของพี่เปอร์ตัวสุดท้ายของบล็อกนี้
เราจะมาลุ้นว่าเราจะได้ ไก่หรือลูกเจี๊ยบหรือเสือ
เสือ
เสือ
ไม่ ชอปเปอร์ชอบเสือ
ชอปเปอร์ได้ตัวเสือไหนพ่อขอดูหน่อย ตัวสุดท้ายของเสือตากลิ้งเลยนะครับเป็นตากลิ้ง ไปแกะซองกันว่าข้างในจะเป็นตากลิ้ง
ตาร้องไห้
โอ้
เสือตาร้องไห้ ตัวสุดท้าย พี่เปอร์เป็นเสือตาร้องไห้ มาเดี๋ยวมาสรุปกันแกะครบหมดแล้ว มาเริ่มตัวแรกเลยได้ตัวบ้าง
ได้กระต่ายแมวแล้วก็ตัว secret สิงโตสีแดงเนาะแล้วก็เสือมีโคล่าโกหมา คอกี้แล้วก็คาปิบาร่า
บล็อกนี้เป็นบล็อกที่สองตัว secret แตกอีกแล้ว มีตากลิ้งกี่ตัวสี่ตัว
ร้องไห้สองตัว
ตาร้องไห้สองตัว
โกรธสองตัว
ตาโกรธสองตัว ตัว secret มังกรแดงเป็นตัวตาโกรธ
แล้วก็จะ ไก่ สีเหลือง
บล็อกนี้ขาดน้องไก่
สำหรับวันนี้ ชอปเปอร์และเฌอปรางขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้กับน้องชอปเปอร์และเฌอปรางด้วยนะคะ